หนึ่ง ถนนพระรามหนึ่ง แยกเฉลิมเผ่า ยังไม่มีสยามพารากอน และสถานีรถไฟฟ้า สอง น้ำพุวงเวียนราชเทวี ก่อนจะเป็นแยกราชเทวี สาม ถนนเจริญกรุงบริเวณหัวถนนสุรวงศ์ ตึกเก่าซ้ายมือบนถนนเจริญกรุง ในอดีตเคยเป็นโรงแรมโฮเทลยุโรป ห่างไปอีกจะเป็นสถานทูตอังกฤษซึ่งต่อมาเป็นไปรษณีย์ ห้า อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมุมสูง หก ถนนราชดำเนินในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เจ็ด ถนนเจริญกรุงตัดกับถนนสีลมที่แยกบางรัก แปด วงเวียนโอเดียน เก้า สนามบินดอนเมือง สิบ ประตูน้ำเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก รถยังติดเต็มถนน สิบเอ็ด สี่แยกปทุมวัน เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สิบสอง ภาพการเริ่มการก่อสร้างทางด่วนคร่อมสะพานข้ามแยกลาดพร้าว สิบสาม รถสามล้อที่เคยมีมากมายในกรุงเทพ เป็นภาพถนนเจริญกรุง สิบสี่ ถนนราชดำเนินที่ดูโล่ง และสะอาดมาก ภาพนี้ถ่ายราวๆปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ สิบห้า ถนนสีลมในอดีต ดูจากป้ายโฆษณาชาฟ และอาคารสีบุญเรือง ภาพนี้มีในหอจดหมายเหตุแห่งชาติ ระบุว่าถ่ายหลังปีพศสองพันห้าร้อยสาม เพราะถมคลองสีลม และเลิกรถรางสายสีลมไปแล้ว สิบหก เยาวราชในอดีต ถ่ายจากในรถ สิบเจ็ด หลุมหลบภัยสงครามสมัยที่ยังสมบูรณ์ กลายเป็นวงเวียน และลานจอดรถของรถโดยสารในยามที่ไม่ได้ใช้งาน ในภาพคือหลุมหลบภัยหน้าสถานีรถไฟหัวลำโพง สิบแปด เซ็นทรัลสีลม ไม่ทราบปีที่ถ่ายภาพนี้ สิบเก้า ตำรวจจราจรที่สี่แยกหน้าร้านทองเส้งเชียงหลี ถนนเจริญกรุง ในราวๆปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ยี่สิบ พระบรมมหาราชวัง สมัยที่ยังมีปั๊มน้ำมันตราสามทหารอยู่แถวนั้น